เสียงกลองยาวและฉิ่งฉาบยังดังแว่วอยู่ลางๆจากท้ายหมู่บ้าน ท่ามกลางแสงแดดยามบ่ายที่สาดส่องลงมาเหนือหลังคาเรือนไม้สองชั้น กลิ่นดอกลำดวนที่แม่คำปันโรยไว้ตามทางเดินหน้าบ้านลอยเอื่อย ปะปนกับกลิ่นอาหารคาวหวานที่แขกเรือทยอยนำมาร่วมงานบุญงานแต่งของวันเฉลิม ลูกชายคนโตของบ้าน กับจันสมรสาวสวยแห่งบ้านถัดไป จันสมรนั่งอยู่บนฟูกบางๆที่ปูไว้กลางเรือน เหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง มือก็ยังจับชายผ้าซิ่นลายดอกไม้ประณีตไว้แน่น แม่รู้ไหมว่าผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยมันน่ากินทุกคนเลย จันสมรพูดในใจ พร้อมรอยยิ้มที่มุมปาก แม้เพิ่งแต่งเข้าบ้านวันเฉลิม แต่ในใจเธอกลับเต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะสายตาของชายหนุ่มมากมายที่มองมา ทั้งหล่อ ทั้งเข้ม ทั้งหอมกลิ่นเหงื่อแรงงาน ยิ่งตอนที่อาชัย น้องชายของวันเฉลิมมาช่วยยกขันหมากแล้ว ยังไม่ทันสบตาเธอ ก็แทบจะลุกไปบีบแก้มเขาเสียให้ได้ ใจเย็นไว้ก่อน ของอร่อยต้องใช้เวลา เธอพึมพำในใจ ในขณะที่แม่คำปันยืนเท้าสะเอวอยู่ข้างครัว หันกลับไปมองลูกสะใภ้คนใหม่อย่างไม่ไว้วางใจ หน้าตางามปานนางฟ้า แต่นิสัยจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แม่คำปันคิดในใจ เธอจับตามองจันสมรตั้งแต่งานหมั้น วันนั้นเห็นจันสมรยิ้มให้ช่างกล้องหนุ่มซะจนเขาแทบจะวางกล้องและคว้าสะใภ้เธอไปซะให้ได้ วันเฉลิม ลูกชายหัวปีของแม่คำปัน เป็นชายหนุ่มขยัน หน้านิ่ง ไม่ค่อยพูด เขาไม่ใช่คนหล่อสะดุดตา แต่เขาเป็นคนที่จริงใจและรักเดียวใจเดียว เขาเลือกจันสมรเพราะความงามและความอ่อนหวาน แต่ก็แอบรู้สึกบางอย่างในใจลึกๆ ทำไมเวลาที่เธอยิ้ม มันเหมือนเธอยิ้มให้ใครทั้งหมู่บ้านที่ไม่ใช่แค่เรา คืนนั้นหลังงานแต่งบ้านทั้งหลังก็เงียบสงบลง เหลือเพียงเสียงจักจั่นกับลมพัดชายม่านไหวเบาๆ จันสมรนั่งสางผมอยู่หน้ากระจกไม้เก่าในห้องนอนของวันเฉลิมที่เธอเพิ่งย้ายเข้ามา พี่จ๋า คืนนี้เงียบจังเลยนะจ๊ะ ไม่เหมือนใจฉันเลย วันเฉลิมกำลังถอดเสื้อจะนอน เขายิ้มเจือนๆ อยู่บ้านนอกมันก็อย่างนี้แหละ สมรต้องค่อยๆปรับตัวนะ จันสม